หมอวรงค์ซัดธนาธรอย่ามาขิง จับไต๋ถ้าเรื่องจริงทำไมเงียบ ดร.เสรีขยี้ซ้ำ ปมขายบ้านให้ทุนจีนสีเทา อย่ามาขิง หมอวรงค์จับไต๋ธนาธรถามถ้ามีคนจ่ายหลักล้าน แลกไม่ซักฟอกรัฐมนตรีจริง เงียบทำไม ดร.เสรีซัด เจ้าของโครงการอสังหาไม่แจง จี้ตำรวจทำคดีโปร่งใส นพดลยกสี่ข้อ โต้บิดเบือนใส่ร้ายเพื่อไทย น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เพจ เฟซบุ๊ก วรงค์เดชกิจวิกรม ของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความระบุว่า แฮชแท็ก อย่ามาขิง นายธนาธรแฉสมัยอนาคตใหม่ มีคนเสนอหลักล้าน แลกไม่ให้สสซักฟอกรัฐมนตรี แต่ไม่รับ ขอถามกลับไปว่า คุณมีมือปราบโกงของจริงหรือไม่ ถ้ามีคนติดต่อมาเพื่อจ่ายเงินหลักล้านจริง เมื่อคุณไม่รับทำไมคุณเงียบ ไม่อภิปราย และปล่อยให้ระยะเวลายืดยาวมานานขนาดนี้ ถ้าเป็นไทยภักดี นอกจากไม่รับแล้ว เรายังต้องขุดคุ้ยเอามาตีแผ่อภิปราย เพื่อเอาเข้าคุกให้ได้ อย่าคิดว่าคนไทยตามคุณไม่ทัน อย่ามาขิงกันดีกว่า ขณะเดียวกัน ดร.เสรีวงษ์มณฑา นักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสาร โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า คนไทย ห้าสิบ คนซื้อบ้าน รับโอนจากบริษัทอสังหาแล้ว มีคนจีนต้องการซื้อต่อ ปรากฏว่าคนไทยทั้ง ห้าสิบ ราย พร้อมใจกันขายให้คนจีนทั้ง ห้าสิบ คนเลย ฟังดูอัศจรรย์มากเลยนะคะ เจ้าของโครงการที่เป็นลูกเจ้าของคอก ยังเงียบอยู่ไม่พูดอะไรเลย เพราะกรณีนี้งานเข้าจริงๆ ยากที่จะหาคำอธิบายใดๆมาชี้แจง ทำไมคนต่างชาติจึงเป็นลูกค้าซื้อบ้าน ทั้งๆที่กฎหมายไม่อนุญาต ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ คนของตนเองดันออกมาพูดยืนยันว่าเรื่องที่พูดกันเป็นเรื่องจริง จนมีคนหลายคนเชียร์ให้ขุดต่อ อย่าได้หยุดขุดให้เต็มที่ไปเลย งานนี้ตำรวจที่ทำคดีจะต้องทำอย่างโปร่งใส จัดการกับคนทำผิดกฎหมายอย่างจริงจัง อย่าให้มีการลูบหน้าปะจมูก เป็นมวยล้มต้มประชาชนที่ต้องการกระชากหน้ากากคนที่ทำผิดกฎหมายเพราะเห็นแก่ตัว ต่อมาหลังจากบริษัท เอส ซี Asset ชี้แจงเกี่ยวกับการขายบ้านโครงการ โดยยืนยันว่าขายให้เฉพาะคนไทย หรือนิติบุคคลสัญชาติไทย โดยผู้ถือหุ้นในบริษัทไม่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทา แล้วดร.เสรีได้โพสต์ข้อความอีกว่า แค่พูดว่าทำธุรกิจด้วยหลักธรรมาภิบาล ซื้อขายผ่านธนาคาร อธิบายอะไรเกี่ยวกับคนจีนซื้อบ้าน ห้าสิบ หลัง จาก หกสิบหก หลัง แถลงแบบนี้ไม่ได้ชี้แจงให้หายแคลงใจ เรื่องการที่มีคนจีนซื้อบ้านพร้อมที่ดินนะคะ การที่บอกว่าผู้ถือหุ้นไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจนั้น เข้าใจได้ว่าพยายามปกป้องไม่ให้ผู้ถือหุ้นมีความผิด หากสามารถสืบได้ว่าคนไทยที่ซื้อนั้นเป็นนอมินีต่างชาติ แต่ถ้าสืบได้ว่ามีการขายบ้านพร้อมที่ดินให้ต่างชาติ ผู้ถือหุ้นน่าจะต้องรับผิดชอบนะ คงเหมือนที่รัฐมนตรีและข้าราชการทำ นายกรัฐมนตรีก็ผิดด้วย สืบเส้นทางการเงินในการซื้อขายไม่น่าจะยากนะคะ ทั้งนี้นายนพดลปัทมะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย กล่าวว่าตามที่มีการตั้งข้อกล่าวหาต่อนายตู้ห่าวและพวกว่ามีการกระทำผิดกฎหมายในประเทศไทย อีกทั้งให้ข้อมูลว่ามีกลุ่มทุนต่างชาติกว้านซื้อบ้านในบางโครงการ และพยายามโยงเรื่องนี้มาบิดเบือนใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยให้เสียหายนั้น พรรคขอใช้สิทธิชี้แจงดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีดังกล่าวข้างต้น เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการสืบสวนสอบสวนคดีต่างๆอยู่ในขณะนี้ พรรคเพื่อไทยเห็นว่าเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่ตามกฎหมายได้อยู่แล้ว เพื่อทำความจริงให้ปรากฏ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับพรรค พรรคไม่ขัดขวางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สอง ขอย้ำว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีความเกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าว นายตู้ห่าวไม่เคยบริจาคเงินให้พรรคเพื่อไทย ข้อกล่าวหาที่มีต่อผู้ต้องหาก็เกี่ยวเนื่องกับการทำธุรกิจในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลซึ่งเป็นเวลาเกือบแปดปีแล้ว ดังนั้นหากจะมีการกระทำที่ผิดกฎหมายในช่วงเวลานี้ในประเทศไทย ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะบังคับใช้กฎหมาย และรัฐบาลสามารถไปตรวจสอบว่ามีการประกอบธุรกิจผิดกฎหมายทำนองเดียวกันนี้มากน้อยเพียงใด ซึ่งไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดทั้งสิ้น ดังนั้นอย่าเบี่ยงเบนประเด็น นายนพดลกล่าวต่อว่า สาม กรณีที่พยายามโยงว่าชาวต่างชาติกว้านซื้อบ้านในโครงการของบริษัท เอส ซี Asset และพาดพิงนางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ถือหุ้นในบริษัทในบางสื่อนั้น ตนเห็นว่าการพาดพิงและกระจายข่าวต่างๆมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองอย่างชัดเจน ขอเรียนว่านางสาวแพทองธารไม่ได้รู้จักกับนายตู้ห่าวและเป็นเพียงผู้ถือหุ้นไม่ได้เป็นกรรมการบริษัทไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายบ้านให้บุคคลใดๆนอกจากนั้นบริษัท เอส ซี Asset ได้แถลงไปแล้วว่าบริษัทประกอบธุรกิจด้วยความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลโดยยึดหลักไม่กระทำผิดกฎหมายบ้านทุกหลังขายให้คนไทยและนิติบุคคลไทยเท่านั้นและในการชำระค่าบ้านผู้ซื้อต้องชำระเงินผ่านธนาคารตนขอตั้งเป็นข้อสังเกตว่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดของบุคคลกลุ่มนี้มีบ้านรถยนต์และทรัพย์สินที่ซื้อจากหลายโครงการหลายบริษัทกระจายไปไม่ใช่ซื้อจากบริษัท เอส ซี Asset อย่างเดียว สี่ ช่วงเวลานี้ประเทศกำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้งประชาชนคาดหวังที่จะเห็นพรรคต่างๆนำเสนอนโยบายเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยขอเชิญชวนให้ช่วยกันนำเสนอนโยบายและหาทางออกให้ประเทศโปรดยุติการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ที่เป็นการบิดเบือนใส่ร้ายฝ่ายอื่นด้วยความเท็จซึ่งประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร แน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือความเห็นและการตั้งคำถามของหมอวรงค์ต่อกรณีนายธนาธรที่ออกมาแฉเป็นตุเป็นตะว่ามีคนเสนอเงินหลักล้านให้ในสมัยพรรคอนาคตใหม่เพื่อแลกกับการไม่ให้อภิปรายแต่ไม่รับเพราะฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือแถมไม่มีหลักฐานอ้างอิงหรือพยานรู้เห็นที่สำคัญพรรคที่กำลังร้อนวิชาร้อนอุดมการณ์อย่างอดีตอนาคตใหม่นั่นหรือที่จะไม่นำเอาเรื่องนี้มาบทขยี้ให้ตายไปข้างหนึ่งมันผิดธรรมชาติผิดวิสัยยิ่งถ้าเป็นคนในพรรครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอดีตพรรคอนาคตใหม่ขนาดนั้นมีหรือจะปล่อยเอาไว้กลายเป็นว่าความเห็นของหมอวรงค์น่าเชื่อถือกว่าและคำถามก็เข้าเป้าดีเสียด้วยเนื้ออื่นใดไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของธนาธรที่ออกมาพูดเรื่องนี้หวังผลอะไรแค่ฟ้องประชาชนอย่างนั้นหรือแต่กลับมาฟ้องเอาตอนที่เรื่องมันเย็นลงอย่างมากแล้วและสายไปแล้วหรือว่าตอนนี้ว่างมาก